สวัสดีค่ะ มดนะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Millennium Auto Used Car สาขาลาดพร้าว 112 ค่ะ วันนี้มดจะพามาชมรถยนต์เข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าและน่าใช้มากๆหนึ่งคันเลยค่ะ เพราะว่าตอนออกป้ายแดงเนี่ยราคาสูงถึง 7 ล้านกว่าบาทเลยนะคะ วันนี้เราทำราคาพิเศษด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือรุ่น BMW 740Li Pure Excellence นะคะ เป็นรหัสตัวถัง G12 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าคันนี้เนี่ยมันสวยงามและน่าใช้ขนาดไหนค่ะ ไฟหน้าแบบ Adaptive LED เลี้ยวตามพวงมาลัยค่ะ เทคโนโลยีสุดล้ำสั่งงานได้ด้วยปลายนิ้ว ภายในกว้างขวางสวยงามมาก ๆ เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยงามและน่าใช้มาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับคันนี้ เราทำราคาพิเศษค่ะ เหลือเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยังมี warranty ศูนย์ให้อีก 1 ปี 25,000 กิโลด้วยนะคะ ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะสำหรับลูกค้านิติบุคคลนะคะ สามารถเลือกแบบหักค่าใช้จ่ายบริษัทได้ด้วยค่ะ หากลูกค้าสนใจติดต่อนัดหมายดูรถกับมดได้เลยค่ะที่เบอร์ 0859118618 ทีม Millennium Auto Used Car สาขาลาดพร้าว 112 ค่ะ ซื้อรถก็เหมือนเลือกเนื้อคู่ ให้มดอยู่เป็นที่ปรึกษาคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ